มาสุนทราลชุนนะคะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปี เกษียณจากงานประจำมาที่ทำเกี่ยวกับทางด้านงบประมาณนะคะ เอ่อ วันนี้ก็จะ มาพูดถึงเรื่องของการที่จะทดลองทาน กรีนเคอร์มินนะคะ คือเริ่มต้นจากที่มีอาการกรดไหลย้อนกำเริบในช่วงที่กักตัวอยู่บ้านนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ย มันก็มีความเครียดลึกๆก็ทำให้มีอาการปวดแสบใต้ลิ้นปี่ แล้วก็มีอาการแสบ คันที่คอนะคะ เวลาทานอาหารหรือว่ามีอะไรมากระทบที่คอเนี่ยก็จะจามจะไอ แล้วก็เป็นต่อเนื่องมาเป็นหลายเดือนนะคะ เดือนสองเดือนที่รู้สึกเจ็บคอ ก็ถึงแม้ว่าจะพยายามนอนให้ศีรษะสูงกว่าช่วงกระเพาะเนี่ยนะคะ แต่ก็อาการมันก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ ก็ยังรู้สึกเจ็บคออยู่ แต่นี้เนื่องจากในช่วงที่เป็นช่วงกักตัวเนี่ย ก็รู้สึกกังวลใจที่จะต้องไปพบแพทย์นะคะ ต้องไปโรงพยาบาลก็เลยไม่อยากไป ก็พยายามหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ดูซิว่ามันมีผลิตภัณฑ์อะไรที่จะ ช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไป พบว่าคือ เอ่อเราก็จะทราบอยู่แล้วล่ะว่าคุณสมบัติของขมิ้นชันเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของเอ่อระบบลำไส้ระบบกระเพาะอาหารนะคะ ทีนี้เราก็มาเจอตัวหนึ่งซึ่งเป็นสมุนไพรขมิ้นสกัดนะคะ ชื่อว่ากรีนเคอร์มินเนี่ยค่ะ ซึ่งพอเราไปเจอแล้วเราก็ไปค้นข้อมูลเพิ่มเนี่ย เราก็เห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ผ่านการคิดค้นวิจัยนะคะ แล้วก็ผลิตโดยด๊อกเตอรณัฐพลโพวิจิตรซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เภสัชกรรม แล้วก็ท่านก็ได้นำผลิตภัณฑ์ท่านเนี่ยไปประกวดงานวิจัย ซึ่งก็ได้รับรางวัลเหรียญทองมาจากนานาประเทศนะคะ ก็เลยมีความมั่นใจว่าเอออยากจะทดลองทานดู นะคะ และนี้เนี่ยเออเราก็มาทราบแล้วล่ะว่าขมิ้นชันเนี่ยมันสามารถจะช่วยบรรเทาอาการในเรื่องของกรดไหลย้อนได้ แต่ทีนี้ในเรื่องของการขั้นตอนการผลิตเนี่ยเราก็รู้สึกมั่นใจในของดอกเตอรณัฐพลเนี่ยนะคะ ก็คือกรีนเคอร์มินเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกก็อยากจะทดลองทานดู แล้วก็เมื่อมีโอกาสได้เข้าโครงการที่จะทดลองทานหนึ่งเดือนเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ลองสัมผัสกับคุณสมบัติของขมิ้นชัน ตัวนี้นะคะ แล้วก็ผลเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนึงเมื่อเวลาผ่านไปสักสองอาทิตย์ค่ะ